สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้ตะกรุดปี 18 รุ่นแรกมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นานๆจะเจอทีครับตะกรุดปี 18 ลายสวยๆนะครับพี่ๆ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ 0843243368 ID Line นี่ครับลายสวยๆเลยนะครับตะกรุดปี 18 ลายสวยคลาสสิกมาก น่าจะเล็กกว่าปากกานะครับตะกรุดปี 18 เนี่ย เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักสอบถามได้เลย ID Line รุ่นแรกจบในองค์เดียวนะครับพี่ๆจบในองค์เดียว ห้อยหน้ารถนี่สุดยอดเลยผ่านศึกมาหน่อยครับตามสภาพครับรุ่นแรกของหลวงปู่ทำไม่ได้มาทำแบบ ท่านไม่ได้ทำเป็นใบจอครับทำแจกก็บางคนก็ไปห้อยตามหิ้งก็เหรียญก็จะสึกออกจะประมาณนี้นะครับพี่ๆตำหนิไม่ค่อยเจอเลยครับแต่ดูได้ที่ตรงนี้ครับขอบตัด เนี่ยขอบตัดจุดจ่ายตังค์นะครับพี่ๆขอบตัดจุดจ่ายตังค์นี่ ขอบตัดเก๊จะไม่อย่างนี้ครับพอตัดเก๊ ดูง่ายๆต้องมีประสบการณ์ สุดประมาณหนึ่งครับที่จะ เช่าหาเหรียญรุ่นแรกได้ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามกดรับชม คลิปวิดีโอของผมนะครับผมจะพยายามทำให้ชม เรื่อยๆนะครับพี่ๆ อันนี้ลายสวยนะครับพี่ๆลายสวยลายสวย สนใจก็โทรไปได้เลยนะครับ 0843243368 ผมพร้อมส่งของนะครับถ้าพี่ๆพร้อม ไม่ต้องกลัว พร้อมเคลียร์ได้เลยโอนตังมาผมส่งของถ้าใครอยากจะขายก็ได้นะครับของถึงผมโอนตังให้ หลายคนแล้วครับที่ส่งของมาถึงผมตกลงราคากันเสร็จเราก็จ่ายตังก็จบ ไม่แพงนะครับสนใจสอบถามได้ ยังหลักพันอยู่เลยครับรุ่นแรกแต่ก่อนเขาบอกว่าหลักหมื่นนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมเอาหลักพันพอตามสภาพเศรษฐกิจตาม เห็นไหมลายสวยคลาสสิกเลยนะครับพี่ๆปี 18 รุ่นแรก ห้อยหน้ารถเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมจะพยายามทำลงคลิปเรื่อยๆนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามได้ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามรับชม เอามาลงให้ชมแบบไวๆนะครับพี่ๆ 0843243368 ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ได้ตะกรุดรุ่นแรกปี 18 มาให้ชมนะครับพี่ๆโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ